วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เรามาเอาเป็ดยามดึกๆนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เหมือนกับสนุกกันเลยนะครับ เพราะว่า เราต้องใช้เป็ดเพื่อที่จะส่งนะครับ ก็อยากปิดงานให้จบทุกอย่างนะครับ พี่ผมรบกวนก่อน ผมถ่ายอยู่ แกะให้หน่อย โอเคครับ คือเราจะจับวันไหนหรือตอนไหนเราก็จะคัดก่อนนะครับ จะคัดตัวที่ไม่ดีออกไปก่อนนะครับ เราจะเอาเป็ดที่ไม่ดีออกแล้วเราจะเอาแต่สวยๆดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ และท่านที่สนใจ เป็ด สาวพร้อมไข่นะครับ ท่านโทรมาได้ตลอดเวลานะครับ ท่านโทรมาได้เลยนะครับ เรามีพร้อมส่งนะครับ
พนักงานรับจับทั่วประเทศ
<laughs> เอานี่นะครับ มีคน
ครับ ผม
รับจับเป็ดทั่วประเทศนะครับ
ถ้ามีคนมารับส่งผมรับจับทั่วประเทศครับ
แต่ต้องมารับนะ แต่ต้องมารับ <laughs> มิสเตอร์อะไรมิสเตอร์อะไร
ผมเสียรังหนอแตนครับ
อะ
เสียรังหนอแตนครับ
เสียหลังนอแตน
ครับ
นี่นะครับใครที่ไม่มีพนักงานจับก็ติดต่อเสียหลังนอแตนได้เลยขอเบอร์เสียหลังนอแตนหน่อยได้ไหม
หลานเสียชัด
ไอเป็นพี่ชายของบาสสามบาสสองศพ อาหารนะครับค่ำคืนนะครับ อย่าไป ซีเรียสอะไรนะครับ ฝากไปยังไอ้สสเต้นะครับถ้าไม่มีมือปืนหรือไม่มี เลขาก็มาเอาเสียหลังหนอแต่ได้นะครับ
รับจ้างได้ครับ
ตอนนี้ ฝากไปยังสสเต้นะถ้าเกิดยังไม่มีเลขาที่พร้อมจะเสียบนะมาติดต่อเสียหลังหนอแต่ได้ ฮ่าฮ่านะครับแต่ถ้าเกิดเต้อยากได้จริงก็บอกได้นะเต้ เดี๋ยวพี่ติดต่อให้เต้นะ นี่นะครับเราก็จะคัดก่อนนะครับดูนะครับ ไม่ดีเราคัดออกเลยนะครับเราไม่ได้เหลือไว้ให้ ไปยังมือพี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะเราจะเอาแต่ดีๆให้ท่านนะครับ ท่านสบายใจได้เลยนะครับว่า เอาเป็ดจากเราเนี่ยนะครับดูนะที่คัดออกก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะ ครับ ดูได้นะครับ นี่นะครับ ที่คัดออกก็
หัวหน้าที่เราคัดออกไปก็สวยเขาบอกงั้น หัวหน้าเขาบอก
คัดออกไม่ใช่ไม่สวยคัดออกก็ดูดีนะครับที่คัดออกไป เราก็อยากให้ ท่านที่ซื้อกับเราได้ดีๆจริงๆนะครับเพราะท่านเสียเงินซื้อกับเราแล้วนะครับ ก็เอาของดีไปเลี้ยงนะครับ
เอ๊ะเรารับประกันความเปล่าไหมเนี่ย
รับประกันความสาวครับต้องสาวจริง คือเป็ดเราเนี่ยเป็ดสาวไปขายนะครับ ท่านซื้อเป็ดสาวท่านก็ต้องได้เป็ดสาวจากเรา ดูที่คัดออกนะไม่ใช่ไม่สวยนะ ดูนะครับดูนะ เราแทบจะไล่ดูทีละตัวเลยนะครับ อยากให้ พี่น้อง FC แล้วท่านที่สนใจนะครับว่าเราทำงานกันไม่ใช่ว่าเราของซุยซุร่ายไปขายท่านนะครับเราของดีไปส่งมือท่านนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวออกช่องยูทูบพักใจเลยกู
<laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวดังแน่ ดังแน่ฝากไปยังเต้เลยอ่ะ นี่นะครับตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มจับนะครับโดยมือจับนะครับ เสียลังนอแตนรับจับทั่วประเทศนะครับ ท่านที่สนใจนะครับไม่มีคนงานหรือไม่มีคนจับติดต่อที่เสียลังนอแตนได้เลยนะครับ
น้ำมือนี่มือ
ใครไปตั้งชื่อให้
เมีย
เมีย นี่นะครับดูวิธีการจับนะครับ เดี๋ยวผมออกมาเดี๋ยวผมยก เดี๋ยวผมจะยกเป็ดนะครับขอทำคลิปนี้เป็นไม่ยาวมากนะครับทำคลิปสั้นๆไว้นะครับเพื่อที่ให้พี่น้อง FC ได้ดูแล้วก็ได้ฮาๆขำๆไปด้วยกันนะครับ เอาเป็นว่าผมยกเป็ดขึ้นรถก่อนเนาะไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ